นะครับ ลูกจะมาแบ่งปันแนวทางของวันที่ 1 พฤศจิกายน
สิบหมื่น MKKK คำเตือนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่กันเนาะ วันนี้ลูกก็ขอให้ดวงสมพงษ์เลขสัมพันธ์กันนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เมื่อวานนี้วันจันทร์2 ทุ่มครึ่งนะครับ 24 นะครับ นะฮะก็พี่ๆบนบ้านนะครับ เราก็ได้รับเจาะกันไปนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยจริง ๆนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานเนาะก็ย้อนกลับไปดูกันด้วยนะครับ คลิปนี้เลยนะครับใบนี้เนาะนะครับ และในวันนี้นะครับ 31 ตุลาคม 66 นะครับ ลูกจะมาแบ่งปันแนวทางของวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ให้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ และท่านใดนะครับที่ ศรัทธาในธูปองค์ปู่นะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้หน่อยนะครับ ลูกจุดไปแล้วนะครับเนาะก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยลูกจะแบ่งปันอะไรนะครับเนาะอ่ะ ใครที่เห็นแล้วนะครับคอมเมนต์เลข9นะครับเปิดดวงรับทรัพย์รับสิ่งดีๆกันเข้ามานะครับ และลูกก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ4 โมงเย็นพรุ่งนี้นะครับ โชคดีนะครับ
ได้เลขมงคลกันแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นสะพานบุญมหากุศลกันด้วยนะครับ